ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่น้อยคนนักที่จะได้อ่านและเข้าใจรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วเราจะปฏิรูปประเทศกันได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ รายการของเราจะหยิบยกเนื้อหายากๆในรัฐธรรมนูญ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้เข้าใจกันได้ง่าย ๆ แบบไม่ต้องปีนกระไดฟัง ง่ายๆ บ้านๆ ในรายการรัฐธรรมนูญกลางแปลง เรื่องความยุติธรรมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ในสังคมเราถกเถียงกันค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเรื่องของสิทธิของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมบัญญัติเอาไว้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ดูเหมือนจะยากนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วใกล้ตัวประชาชนมากนะครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ชลัทกับอาจารย์ณวัฒน์ครับเราจะคุยกันเรื่องสิทธิเนี่ยนะครับอาจารย์ณวัฒน์ครับสิทธิในกระบวนการยุติธรรมในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายังไงฮะ
สิทธิกระบวนการยุติธรรมก็เป็นสิทธิ พื้นฐานที่เรามีกันอยู่นะครับ ก็คือสิทธิในการที่เราเวลาเรามีข้อพิพาทกันเนี่ยเราสามารถ กระทำการหรือไม่กระทำการอะไรกันได้บ้าง กับสิทธิ์ของเราเนี่ยครับเวลาเราจะทะเลาะกันจะมีใครมาช่วยมึงคุยกับ
ที่ เหมือนเราที่เราฟ้องร้องคดีกันอะไรกันเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือสิทธิ์ในการฟ้องร้องคดีกัน
อ๋อ ครับ
นะครับถามว่าสิทธินี้มันมาจากไหนก็เบื้องต้นก็คือรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับ
ครับ
ว่าสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเราทำอะไรได้บ้างถ้าเราจะ ไปฟ้องร้องคดีกันนะครับ
อืม
หลักๆของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมก็เบื้องต้นก็คือ สิทธิของประชาชนที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้นะครับว่าเข้าได้อย่างไร
อืมฮึ อืม
มีกระบวนการอย่างไรแล้วก็ รัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้อีกนิดนึงก็คือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องรับรองสิทธินั้นโดยการกระทำการ ทำองค์กรทำกระบวนขั้นตอนกระบวนการให้เราเข้าถึงสิทธิในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะว่าความยุติธรรมเนี่ยที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นสิทธิในการเวลาเรามีข้อพิพาทกันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อ่า อ่า ครับ
เราต้องเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างรวดเร็วเรา มีคน มาตีหัวเราเราไปฟ้องตำรวจตำรวจรับคดีแล้วก็ไปดำเนินการจับกุมคุมขังอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไปศาลได้อย่างรวดเร็วศาลพิจารณาอย่างรวดเร็วอันนี้คือสิทธิกระบวนการยุติธรรมที่รัฐธรรมนูญอยากให้เป็น
ครับ อือฮึ อ่า
ครับ
ซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
นอกจาก ใช่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับนอกจากนั้นยังมีในแง่ของนโยบายด้วยนะครับว่านอกจากจะมีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับสิทธิกระบวนการยุติธรรมโดยตรงแล้วเนี่ยอาจจะมีองค์กรอื่นที่ทำหน้าที่เสริมในการส่งเสริมสิทธิในกระบวนการยุติธรรมซึ่งรัฐธรรมนูญก็ได้สร้างองค์กรไว้อีก
ฮะ ครับ อืม
2-3 องค์กรนะครับก็เช่น
ครับ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
อ่า
แห่งชาตินะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วก็คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่ยังไม่ได้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ตั้งนะครับก็เช่น
ครับ
คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อ๋อครับ
รวมถึงหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมที่มีอยู่ปัจจุบันคือกรมส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพครับก็มีหลายหน่วยงานครับที่รับรองสิทธิของประชาชน
อืม โอเคครับ ครับ ผมเข้าใจละแปลว่าไอ้สิ่งที่เราเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะนะครับตั้งแต่ตำรวจใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ทำหน้าที่รับเรื่องราว
ร้องทุกข์
ร้องทุกข์จากประชาชนจากตำรวจก็จะไปสู่อัยการที่บอกว่าจะส่งฟ้องหรือไม่ฟ้องใช่ไหมครับ
รับแจ้งความ อัยการ ครับผม
ถ้าฟ้องก็ไปที่ศาล
ศาล
ศาลก็จะไปตัดสินนะครับสืบสวนคดีนะครับตัดสินออกมายังไงถ้าถูกลงโทษก็ไปที่ราชทัณฑ์
ท่านก็ตัดสินใช่ฮะ ราชทัณฑ์
อ๋อโอเคกระบวนการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อาจารย์ชลัทครับไอกระบวนการแบบนี้นะครับเราก็คุ้นเคยกับมันมานะครับอาจจะดูหนังดูละครแล้วพบว่ามันมีกระบวนการแบบนี้อยู่เรื่องฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลอะไรกันนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วไอกระบวนการแบบนี้มันทำให้เรานะครับในฐานะประชาชนเนี่ยได้รับความยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
ผมจะลองพูดถึงปัญหาสิทธิมนุษยชนที่มันเกิดขึ้นมาก่อนครับในฐานะที่ผมเคยอยู่ที่องค์กรกรรมการสิทธิ์มาก่อนสักช่วงหนึ่งนะครับปัญหามีหลายประการเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในคดีอาญาต้องบอกไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ว่าก็มีประเด็นที่มีตำรวจนะครับจับผู้ต้องหาเนี่ยเอามาแถลงข่าว
อืม
ไม่ปกปิดชื่อไม่ปกปิดสกุลเอามานั่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกกับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เอามาแถลงเช่นคดียาบ้านะครับ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็บางทีก็มีการเอายาบ้าเนี่ยที่จับได้เนี่ยเอามาเรียงว่าเป็นข้อความว่าอมนุษย์ คือมันไม่ใช่คนใช่ไหมครับเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเขาเขาอาจจะผิด
อ่า ครับ ครับ นะฮะ
หรือไม่ผิดก็ยังไม่รู้อยู่ที่กระบวนการยุติธรรมใช่ไหมครับต้องมีการนำสืบพยานต่อไปก่อนแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเขาถ้าเขาไม่ผิดขึ้นมาล่ะครับ
อืม ครับ อืม
ถูกไหมครับจะเกิดความเสียหาย
แต่ว่าไอ้ภาพนั้นน่ะไอ้อามนุษย์เนี่ยมันออกไปละ
คนก็จะจำติดตาเลยว่านั่นคืออมนุษย์ใช่ไหมครับเป็นคนทำผิดเป็นคนทำเลวอย่างนี้เป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงนะครับตรงนี้ต้องช่วยกันในสังคมต่อไปนะครับ
อืม ครับ อืม ก็คือว่าเราใช้กระบวนการไปตามกฎหมายแต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ใช่
อาจารย์ณวัฒน์เห็นปัญหาอย่างนั้นไหมครับในกระบวนการยุติธรรมที่ไปติดตามดูมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรพวกนี้
ครับ ก็มีปัญหาอย่างที่อาจารย์ชลัทยกมานะครับคือเรามีกระบวนการยุติธรรมของเราอยู่แล้วว่าเราต้องทำขั้นตอนไหนมั่งแต่ในระหว่างที่ดำเนินกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อืม
ประชาชนอาจจะถูกละเมิดสิทธิ์ด้วยการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างที่อาจารย์ชลัทยกมา
อืม
และนอกจากนี้การเราวางระเบียบในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมในบางทีอาจจะไม่ได้มีเจตนานะครับแต่มันสร้างอุปสรรคในการที่ประชาชนจะเข้าถึงในกระบวนการยุติธรรม
ครับ อืม
เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า เป็นความเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมฮะเพราะว่ามันสร้างภาระแก่ประชาชนมากจนเราคิดว่าแทนที่เราจะมาแก้ปัญหาในกระบวนการยุติธรรมที่เรามีความขัดข้องหมองใจ
อืม อ่า อืม ครับ
เราไปทำวิธีอื่นดีกว่าเพราะว่ามันเข้าถึงยากมากมันแพงมันช้านะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับเพราะเราไปทะเลาะกันเป็นหลังอย่างเป็นระบบนะครับมันก็เหนื่อย
อืม อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ
นะครับซึ่งนี่คือปัญหาที่มีอยู่ในกระบวนการยุติธรรมยังไม่นับถึงว่าคนที่ไม่มี
อืม
ความสามารถที่จะเข้าถึงเลยตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
ก็การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนี้เป็นภาระอย่างมาก
ครับ
ครับผมนี่คือแนวที่พยายามที่จะแก้ไขในปัจจุบันอยู่ครับ
ครับอาจารย์ชลัทครับไปขึ้นลงขึ้นศาลไม่สนุกฮะภาระก็เยอะฮะ
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ครับ
มันมีทางอื่นไหมฮะที่เราสมมติว่าเราอยากจะได้รับความยุติธรรมแต่ไม่ต้องไปศาลมีไหมฮะ
มีครับมีกระบวนการทางเลือกซึ่งเอามาเสริมกระบวนการทางหลักของกระบวนการยุติธรรมนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่น กรณีผ่าตัดต้อกระจก
ครับ
นะครับเรานึกภาพคนเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดสายตาต้อกระจก25รายครับเขาก็ต้องหวังว่าเขาต้องผ่าแล้วหายทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ ครับ
25รายปรากฏว่ามีคนตาบอดไป11ราย
ครับ
จาก25รายนะครับถ้าเราพิพากษาได้ใช้กระบวนการกระแสหลักก็พิพากษาไปแต่ถามว่าคนที่ตาบอด
ครับ ครับ
ถูกเยียวยาไหมครับ
อืม
อาจจะไม่ถูกเยียวยา
ครับ
จึงมีกระบวนการตรงนี้เข้ามาเสริมเป็นกระบวนการทางเลือกด้วยการกระบวนการพูดคุยมีการเยียวยาทำความเข้าใจมานั่งคุยอย่างนี้แหละครับ
อืม ครับ
เห็นอกเห็นใจกันแม้ว่าคนจะทำอีกฝ่ายหนึ่งตาบอดก็ตามนะครับ
ครับ
คุยกันว่าจะมีการเยียวยาชดเชยอย่างไรนะครับจนกระทั่งคนที่ตาบอด11รายนะครับ
อา ครับ
เขาบอกว่าเขารักโรงพยาบาล
อืม
พูดออกมาได้เหมือนกันว่ารักโรงพยาบาลทั้งๆที่ถูกทำให้ตาบอดไปนะครับ
ครับ ครับ
กระบวนการอย่างนี้แหละครับจะดีกว่าไหมเอามาเสริมดีกว่าไหมในการที่จะพิพากษาอย่างเดียวแล้วก็คนที่ตาบอดก็ไม่รับการชดเชยอะไรเพียงแค่เอาหมอเข้าไปติดคุกแค่นั้นแหละครับ
อะฮะ ครับ กระบวนการแบบนี้ครับอาจารย์ณวัฒน์มันจะมีเฉพาะ25กรณี25คนอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นได้โดยทั่วไปฮะ
ก็จริงๆทั้งถึงหน่วยงานราชการก็พยายามสนับสนุนกระบวนการนี้นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยหนึ่งมันมีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
สองกระบวนการไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปค่อนข้างจะสูงแต่ในที่สุดเนี่ยกฎเกณฑ์ไหนที่มันจำเป็นต้องใช้กระบวนการยุติธรรมก็ยังดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นหลักๆนั่นคือกระบวนการทางเลือกพวกนี้จะเป็นกระบวนการเสริมกระบวนการหลัก
อืม อืม
คือเราจะไม่ยกเลิกกระบวนการหลักไปเลยอันนั้นไม่ได้
ไม่ใช่มาแทนที่กัน
อันนั้นไม่มันแทนที่กันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีหลักของมันอยู่เพียงแต่ว่ากระบวนการพวกนี้มันช่วยลดภาระ
ครับ อืม อืม
ช่วยลดปริมาณคดีความที่จะเข้าสู่ระบบหลัก
ครับ
แล้วมันก็ช่วยให้ประชาชนลดความเครียดในการ เป็นคดีความกันมาก
อืม
ให้น้อยลงนอกจากในส่วนที่เป็นในการดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับ
กระบวนการยุติธรรมหลังจากที่มีการตัดสินแล้วก็มีกระบวนการทางเลือกอีกนะครับอาจจะได้ยินข่าวว่าทุกวันนี้เรามีคุกที่คนเต็ม
อืม อา อา
ใช่ไหมฮะมันก็ลำบาก
นักโทษล้นคุก
นักโทษล้นคุกคุกหนึ่งแห่งสร้างนี่ใช้งบประมาณสูงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนักโทษก็ยังล้นคุกอยู่ก็จะมีกระบวนการ ราชทัณฑ์ในทางเลือกเหมือนกันที่ว่าจะดูแลนักโทษอย่างไรที่ไม่ต้องอยู่ในคุกแต่ก็ยังได้รับโทษ
อืม อา ก่อนที่มันไปสู่กระบวนการศาลนะอาจารย์ชลัท
ครับ
มันมีเรื่องของการมาไกล่เกลี่ยกันใช่ไหมครับเท่าที่ทราบกันนะครับ
ครับมีครับ
ตรงนี้คดีแบบไหนครับเขาถึงเอามาไกล่เกลี่ยกันได้
คือถ้าเป็นมันจะมีในศาลยุติธรรมกับ ในชุมชนใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเรื่องที่มาถึงในศาลยุติธรรมแล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยได้เหมือนกันนะครับมีทั้งคดีแพ่ง
ฮะ ครับ อืม
และที่เป็นเรื่องเงินทองทรัพย์สินนะครับคดีอาญาซึ่งมีทั้งอาญาแผ่นดินและก็อาญาที่ยอมความไม่ได้กับยอมความได้นะครับถ้าเป็นคดีแพ่งก็เป็นเรื่องเงินทองก็พูดคุยกันปกติ
อืม ครับ
ธรรมดามีกระบวนการมานั่งคุยอย่างนี้มีคน ผู้ประนีประนอมมาช่วยไกล่เกลี่ยเป็นคนนอกเข้ามาช่วยศาลยุติธรรมนะครับ
ครับ อ๋อเขาเรียกว่าผู้ประนีประนอม
เรื่องผู้ประนีประนอมถ้าเป็นคดีแพ่งใช่ไหมครับก็เข้ามาช่วยศาลยุติธรรมเพื่อให้ศาลเนี่ยไม่ต้องเป็นภาระมาก
ครับ ครับ อืมครับ
ตอนนี้ศาลทั่วประเทศ นโยบายคือมีผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมทั่วประเทศนะครับเพื่อเป็นการลดภาระตรงนี้แล้วก็นำไปสู่ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
ส่วนคดีอาญาที่ยอมความกันได้ที่เป็นเรื่องของเนื้อตัว
อืม
ทำผิดต่อร่างกายอย่างนี้นะครับก็คือยอมความได้ตรงนี้สามารถพูดคุยได้
ร่างกายอืม ครับ
ส่วนที่เป็นคดีอาญาที่เป็นความผิดต่อแผ่นดินตรงนี้ยังไม่มีกระบวนการพูดคุยนะครับ
อืม
แต่ทางศาลใช้คำว่ากระบวนการสมานฉันท์นะครับ
ครับ
สมานฉันท์อาจจะมีความหมายที่ไม่ตรงกับที่เราใช้เท่าไหร่สมานฉันท์คือบอกให้รู้ว่า ถ้าเดินหน้าคดีอาญาต่อไป
อืม
จะมีโทษอย่างไรถ้าแพ้
ครับ
นะครับจะติดคุกกี่ปีในคดีนี้
ครับ
ในคดีนั้นถ้าเกิดว่าพิพากษามาแล้วแพ้นะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะมีการสารภาพถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราทำผิดจริงแล้วจะสู้คดีไปแล้วแพ้แน่ๆ
อืม
ฉันก็ยอมสารภาพดีกว่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ศาลใช้
ครับ ก็ฟังดูเหมือนจะดูดีนะอาจารย์ณวัฒน์แต่ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงกระบวนการยุติธรรมทีไรมันก็ดูเหมือนจะมีปัญหากันอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้วิธีการที่เข้ามาเสริมตรงนี้เนี่ยมันช่วยแก้ไขปัญหาที่มันสั่งสมกันมาได้สักแค่ไหนนะฮะเรายังมีปัญหาอะไรหลักๆเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมอีกเยอะหรือไม่อย่างไรครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับคือปัญหาพื้นฐานมันยังคงมีอยู่นะครับ
ฮะ
เนื่องจากว่าเรามีความเหลื่อมล้ำกันในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่
อืม ครับ
เพราะว่าคำว่าคุกไม่ได้มีไว้สำหรับขังคนรวยเนี่ย
อืม
มันฟังดูแย่ แต่ว่าบางเรื่องมันก็ฟัง
อ่า
มันก็เป็นไปได้
เหมือนจะเป็นเช่นนั้น
เหมือนจะเป็นเช่นนั้น แต่จริงๆอาจจะเป็นที่ข้อกฎหมายมันไปไม่ถึงความเชี่ยวชาญของนักกฎหมายที่เข้าไปทำคดีนั้นไม่เท่ากัน
อ่า อืม
ความที่มันมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องตรงนี้นะครับก็ทำให้ปัญหาในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมก็ยังคงมีอยู่นะครับ
อ่า
อย่างทนายขอแรงที่มีในปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทนายจบใหม่นะครับ
ครับ อืม อืม
ของพวกนี้เป็นของที่ต้องสั่งสมประสบการณ์
ครับพอไปเจอกับทนายเก๋า
ก็คง ก็เรียบร้อยเลยครับ แล้วทนายเก๋าๆค่าจ้างก็แพง
ๆ อ่า
ครับคน
คนที่ต้องไปขอทนายอาสานี่คงไม่มีเงินไปจ้างแน่
ก็ไม่มีเงินไปจ้างแน่ แล้วคนที่มีเงินจ้างทนายแพงๆก็คงจะมีฐานะทางเศรษฐกิจ ในเรื่องของกระบวนการพิจารณามันก็มีความลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่าศาลเนี่ยกว่าจะตัดสินท่านไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ
อืม
ท่านก็ต้องสืบพยานรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
บางทีก็ใช้เวลานาน มันก็เลยต้องทำเสริมกันทั้งสองส่วนนะครับ ก็คือทำกระบวนการในกระแสหลักให้ขั้นตอนมันง่ายขึ้นเข้าถึงไม่ยาก
อืม
แล้วก็มีกระบวนการเสริมให้ไม่ต้องมีคดีโผล่เข้ามาในระบบเบื้องต้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ปัญหาที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันก็มีทั้งสองส่วนนะครับคือบางทีเราอาจจะเห็นว่า
อืม
หน่วยกระบวนการที่มีที่จะเสริมทำให้การเข้าถึงกระบวนการทำง่ายขึ้นเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดแหละครับ เพราะว่ามันใช้เงินใช้ทองนะครับปัจจุบันเรามีกองทุนยุติธรรมสำหรับช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ครับ อืม
แต่เงินมันน้อยครับปีหนึ่ง30
ครับ
ล้านบาทเอง
อ่าแต่คดีมีเป็นล้าน
นะครับ ก็ อาจจะเหลือคดีละ3.50 บาทมั้งครับ
อ๋อ <laughs> หารเฉลี่ยออกมาใช่ไหม
ถ้าเฉลี่ยหารเฉลี่ยอะไรเงี้ยนะครับนี่ตัวเลข
โอ้โหจะไปทำอะไรได้
ขำๆนะครับ
ครับ
มันคงทำอะไรไม่ได้นะครับ
ในเชิงขององค์กรหรือหน่วยงานที่จะเข้ามาเสริมเติมเรื่องพวกนี้นะครับตะกี้เราพูดถึงหน่วยงานอันนึงน่าสนใจนะคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับตรงนี้ หน่วยงานนี้มีความสำคัญยังไงฮะที่จะมาช่วยเสริมให้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันไปถูกที่ถูกทางสักทีฮะ
ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็กรรมการปฏิรูปกฎหมายก็มีอำนาจที่จะเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาดูว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีข้อจำกัดมันมีปัญหาอย่างไรบ้างแล้วก็ทำเป็นข้อเสนอให้กับรัฐบาลรัฐสภาต่อไปนะครับในการ
ครับ อืม อืม
ทำงานแล้วก็องค์กรพวกนี้ตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายกว่า
อืม
องค์กรหลักๆในกระบวนการหลักๆอยู่แล้วนะครับกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็เราก็มีปัญหาเราก็ไปคุยกับเขาได้
อืม ครับ
นะครับว่าเรามีปัญหาจากข้อกฎหมายตรงนี้อย่างไร
อ่า
ครับนอกจากกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วอย่างที่ผมได้บอกไว้ยังมีกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอีกก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับก็มาดูว่าในปัญหาในกระบวนการยุติธรรมมันมีอะไรบ้างก็มีข้อเสนอแนะให้แก่รัฐบาลนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง
อืม อืม ครับ อ๋อ คืออ๋อองค์กรนี้ชื่อจะตรงกว่า
ตรงกว่าครับ
และรัฐธรรมนูญก็บอกว่าน่าจะต้องให้มีใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งกันสักที
ต้องให้มีครับ ยังไม่ตั้งทันทีก็ยังอยู่ในสภาครับก็
ครับ
รัฐสภาอาจจะใช้เวลาพิจารณานานหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็เอาใจช่วยให้มีองค์กรนี้เร็วๆนะครับก็จะช่วยพัฒนากระบวนการเรา
อืม ครับซึ่ง ตรงนี้จะมาจัดการโดยตรง
น่าจะช่วยได้มากเลยครับผมแต่ในที่สุดก็คือปัญหาท้าทายในปัจจุบันก็คือว่า
ครับ
เราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้อย่างไร
ครับ
เพราะปัญหาความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาหลัก
อืม
ของประเทศนะครับในทุกข้อเลยทุกเรื่องเลยปัญหา ความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจการศึกษารวมถึงปัญหาในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมก็โจทย์นี้คือโจทย์ใหญ่สำคัญที่ต้องพยายามแก้ไขให้มากที่สุดแล้วก็
อืม
ตอบสนองความต้องการของประชาชนในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมให้ได้ดีกว่าเดิมครับ
ครับ เรื่องของการสร้างความยุติธรรมนะครับเป็นโจทย์ใหญ่แต่ว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็วันนี้เราได้เรียนรู้กันว่าเรื่องการพิทักษ์สิทธิของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าอย่างไรบ้างปัญหาของการบังคับใช้มาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ทางออกจากทั้งสองท่านนะครับทั้งทางเลือกและทางที่ใช้กันอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรกันได้บ้างนะครับวันนี้รายการรัฐธรรมนูญกลางแปลงต้องขอขอบคุณอาจารย์ชลัทกับอาจารย์ณวัฒน์ที่มาให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ